悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸、きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวของจากตู้คีบโทเรบะนะฮะซึ่งชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่ 18 นั่นเองนะฮะซึ่งคราวก่อนเนี่ยเรารีวิวชิ้นที่ 16 ไปใช่ไหมเผื่อใครสงสัยว่าอ้าวแล้วชิ้นที่ 15 กับ 17 มันหายไปไหนล่ะคือจริงๆมันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะฮะแต่ว่าพี่โทเนี่ยส่งข้ามออเดอร์นะฮะแกส่งชิ้นที่ 16 กับ 18 มาก่อนนะฮะโดยที่ชิ้นที่ 15 กับ 17 เนี่ยยังไม่ส่งมาเลยนะซึ่งเขาส่งชิ้นนี้มาให้เราก่อนแล้วก็ unbox แกะกล่องรีวิวไปก่อนเลยก็แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากล่องนี้นะฮะจะเป็นอะไรนะ ซึ่งสภาพกล่องนี้ก็จะบุบย่นย่นตรงมุมกล่องนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะสำหรับตัวกล่องก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะ โอเคเรามาแกะกล่องกันดีกว่า มาดูกันว่าข้างในนี้จะเป็นตัวอะไรนะฮะแน่นอนว่ามันต้องเป็น figure นั่นแหละนะเพราะว่าผมไม่ค่อยจะคีบอย่างอื่นนักหรอกนะนอกจาก figure นะ โอเคเปิดกล่องออกมาแล้วของข้างในก็คือ แทม ชิ้นนี้เลยนะฮะก็ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะเป็น ถุงลมโป่งพองนะฮะกับกระดาษกันกระแทกนะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคก่อนอื่นนะฮะเราไปดูภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้ากล่องนี้ได้กันก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบได้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะที่ได้มาเพราะว่าเล็งกล่องนี้ไว้นานมากนะ โอเคฮะเรามาดูตัวกล่องกันใกล้ๆดีกว่านะฮะด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นรูปของคามาโดะเนซึโกะนะฮะน้องสาวของทันจิโร่จาก Kimetsu no Yaiba หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะ ต่อตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของบันเฟโตอยู่นะฮะแล้วก็ตาโลโก้ของบันไดนะฮะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะ ด้านข้างฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นรูปของน้องเนซึโกะอีกเช่นกันนะฮะแต่ว่าจะเป็นรูปที่แบบเห็นค่อนข้างเกือบจะเต็มตัวนะฮะก็ถึงประมาณช่วงหัวเข่านะด้านหลังก็เป็นรูปของเนซึโกะอีกเหมือนกันนะฮะก็อันนี้จะเห็นค่อนข้างเกือบจะเต็มตัวเลยนะก็จะมีชื่อนะฮะ Kimetsu no Yaiba นะฮะคามุโดะเนซึโกะนะ ด้านนี้ก็จะเป็นรูปของเนซึโกะอีกเหมือนกันนะก็จะเป็นรูปในหลายๆมุมเลยนะก็ถือว่าตัวกล่องทำออกมาได้สวยงามดีนะคือมันมีรูปมีลวดลายทุกๆด้านเลยนะสวยดีอ่ะ รายละเอียดก็จะอยู่ด้านใต้นี้นะพวกรายละเอียดต่างๆทำกล่องสวยดีฮะตัวนี้มีรูปมีลวดลายทุกด้านทุกมุมกล่องเลยนะสวยดีสวยดี โอเคเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่านะฮะว่าตัวข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะจะตัวใหญ่หรือเปล่าหรือว่าจะตัวเล็กกันแน่นะ แต่ดูจากน้ำหนักกล่องเนี่ย เบาอยู่นะ น้ำหนักกล่องเบาอยู่ตัวน่าจะไม่หนักอะไรมากนะ เปิดออกมาแล้วนะฮะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะมีตัว กระดาษลังอยู่ข้างในนะฮะ และก็โอ้โหโล่งเชียว <laughs> โล่งโจ้งเลยนะฮะตัว figure เนี่ยกินพื้นที่ในกล่องไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะฮะโอ้โหค่อนข้างโล่งเลยนะผิดกับไอดอลมาสเตอร์เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่แบบแน่นกล่องกันเลยทีเดียวนะแต่อันนี้เนี่ยค่อนข้างโล่งเลยนะ กินพื้นที่ไม่ถึงครึ่งกล่องอ่ะนะโอเคฮะเราเอาตัว fig ออกมากันดีกว่านะ โอเคด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โล่งๆตัว figure ก็อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่ผมนึกว่าจะตัวเล็กกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะเดี๋ยวอะไรเนี่ยถุงขาดเดี๋ยว ถุงมันขาดหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยผมยังไม่ทันแกะเลยนะเป็นรูโบซะแล้วนะโอเคไหนๆก็เป็นรูแล้วก็เปิดมาเลยออกมาเลยแล้วกันนะ เอาออกมาเลยนะ ส่วนตัวฐาน ทำไมมันเล็กจังวะ ดู ฐานเล็กนิดเดียวเองอะดูดิ ปกติ figure ที่เราเห็นกันจะฐานแบบค่อนข้างใหญ่นะแต่อันนี้แบบอันเล็กนิดเดียวนะ โอเคแกะออกมากันเลย ดูดิอันเล็กนิดเดียวเองอะฐานนะฐานก็จะเป็นฐานวงกลมสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลเข้มนะ แล้วก็มีรูอยู่หนึ่งรูเอาไว้เสียบกับตัวขา figure นะ โอเคมาดูกันที่ตัวเนซึโกะจังกันดีกว่านะขนาดตัวก็ถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะ ก็น่าจะเป็นสเกล1:7นั่นแหละนะ Detail รายละเอียดต่างๆก็ถือว่าเก็บได้ค่อนข้างครบถ้วนดีนะแต่ว่าจะมีตำหนิหลายๆอย่างที่เป็นตำหนิจากโรงงานค่อนข้างเยอะเลยนะที่ผมดูจากสายตานะ ก็จะมีตรงนี้เนี่ยที่เป็นเรื่องของการลงสีที่แบบ จะลงสีไม่ค่อยเนี้ยเท่าไหร่นะจะมีรอยสีเปิดอยู่บ้างนะ นี่แล้วก็ตรงเส้นผมนี่นะที่เห็นปะ มันจะมีสีออกส้มๆส้มๆเปื้อนไปตรงเส้นผมที่เป็นส่วนสีดำอยู่นะก็ลงสีไม่ค่อยเนี้ยเท่าไหร่นะแล้วก็รอยประกบของชิ้นส่วนก็จะมีช่องว่างอยู่บ้างนะตรงช่วง หัวไหล่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้บริเวณเส้นผมก็จะมีร่องรอยของตำหนิตรงนี้ค่อนข้างชัดเลยนะก็เป็นตำหนิจากโรงงานนั่นเองนะตรงบริเวณเส้นผมตรงนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำหนิเกี่ยวกับการลงสีที่ลงสีไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะก็จะมีสีเปื้อนบ้างในบางจุดนะแล้วก็พวกรอยประกบรอยต่อของชิ้นส่วนที่ไม่ค่อยแนบสนิทกันสักเท่าไหร่นะครับนะ สีหน้าของเนซึโกะก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างเหมือนกับตัวละครในอนิเมะอยู่นะพอสมควรเลยเนาะ ก็จะเป็น ท่ายืนที่แบบ เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะฮะมองหันไปทางซ้ายมือนะซ้ายมือของตัว figure นะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบท่า pose มันเท่าไหร่นะ <laughs> คือไม่ค่อยชอบท่าเงยหน้าของมันนะโอเคตรงนี้ก็จะมีจอยอยู่นะฮะเอาไว้เสียบเข้ากับฐานนั่นเองนะ ก็หามุมที่มันตรงกับฐานนะฮะเพราะว่าตัวจอยมันเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นวงกลมนะมันจะเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมนะแล้วก็ต้องหามุมที่แบบ มันพอดีกับตัวฐานนะนี่แล้วก็ประกอบลงไป ก็จะได้เป็นประมาณนี้ฮะฐานเนี่ยค่อนข้างเล็กเลยนะ ถ้าเกิดว่าพื้นไม่เรียบเนี่ยแล้วก็มันยกเยกยกเยกหน่อยอย่างเงี้ยอาจจะล้มได้ง่ายๆเลยนะฮะเพราะว่าน้ำหนักด้านบนเนี่ยมันเยอะแล้วเวลามันเอียงไปเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยตัวฐานมันไม่มีตัวฐานมันไม่กว้างพอที่จะแบบสามารถรองรับ น้ำหนักเวลามันเอียงไปทางซ้ายหรือเอียงไปทางขวาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะล้มง่ายไปสักหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าพื้นมันไม่เรียบเพราะพื้นมันโยกเยกนะ เอาจริงๆ detail รายละเอียดต่างๆก็ค่อนข้างดีนะฮะติดตรงที่มันลงสีเลอะไปหน่อยในบางจุดนั่นเองนะ ก็โดยรวมก็ถือว่าสวยงามดีนะถ้าให้คะแนนเต็ม10ตัวนี้เนี่ยให้สัก 7.5 เต็ม10ก็แล้วกันนะฮะหักคะแนนเรื่องการลงสีไปนะฮะซึ่งจะมีหลายจุดเลยนะอย่างที่บอกไปทั้งตรงนี้ตรงเส้นผมนะแล้วก็ตรงบนหัวนะมันหลายจุดเกินไปหน่อยนะก็เลยหักเยอะหน่อยเหลือ 7.5 เต็ม10ก็แล้วกันนะฮะสำหรับความชอบตัวนี้นั่นเองนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะฮะกับคลิปรีวิวของเจ้าตู้คีบโทเรบะในชิ้นต่อๆไปนะฮะก็หวังว่าพี่โทจะส่งชิ้นที่15 17และชิ้นที่เหลือมาเร็วๆนี้นะฮะรอนานมากนะฮะก็เกือบๆ3เดือนเลยนะที่มันไม่ส่งมาสักทีนะสำหรับชิ้นที่15นะก็หวังว่าพี่แกจะส่งมาให้เร็วๆนี้นะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ